พระศาสดาสอนแก้กรรมอย่างไร วิธีเดียวในการแก้กรรมดับกรรมได้คืออริยมรรคมีองค์แปดพระองค์ตรัสว่าอริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมหรือดับไม่เหลือแห่งกรรมไม่มีวิธีอื่น ดังนั้นถ้าชาวพุทธเราเข้าใจในคำสอนพระศาสดาโดยตรง การสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆจะหมดไป นะ จะไม่หวังพึ่งการกระทำจากภายนอกนอกจากมาฝึก ให้กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนะ จะกลับเข้ามาฝึกฝนตนเองกลับเข้ามาหาตัวเองพึ่งตนและพึ่งธรรมะ อย่างที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ นะพึ่งตนและพึ่งธรรมะเราหลุดพ้นได้พ้นจากกรรมได้ ไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเองไม่มีพิธีกรรมอะไรแก้ให้เราได้ นอกจากเราพึ่งตนและพึ่งธรรมะคือความรู้ที่ถูกต้อง ในการเข้าถึงการดับไม่เหลือแห่งกรรม เราจะที่ชี้ไปที่คำของพระตถาคตทั้งสิ้นนะ